ตลกชื่อดัง สั่งเสียครอบครัวไว้เมื่อ 5 ปีก่อน เพราะสาเหตุนี้ แน่นอนค่ะไม่มีใครไม่รู้จักตลกแถวหน้าเมืองไทยอย่างหม่ำ จ๊กมก โดยเราจะเห็นผลงานการแสดงของเขามากมายนานกว่า 20 ปี สร้างรอยยิ้มและเสียงหัวเราะให้แฟนคลับทั้งทั่วประเทศ แต่เมื่อทราบเรื่องที่น่าตกใจก็ทำหลายคนใจหาย ที่เมื่ออดีต 5 ปีที่แล้วมีประเด็นว่าหม่ำเคยสั่งเสียครอบครัวไว้แล้ว ล่าสุดหม่ำได้เปิดใจเล่าเรื่องนี้อีกครั้งผ่านรายการตีสิบเดย์ซึ่งเอ็ม บุษราคัม ลูกสาวของหม่ำบอกว่าตอนนั้นเสียใจมาก เขาไม่บอก ยาไม่กิน ไม่หาหมอ แต่วันนั้นเขาปวดท้องมากไม่ไหว พาไปโรงพยาบาลหน่อย หมอบอกคุณพ่อมีชิ้นเนื้อเกือบ 5 เซนในตับ เอ็มกับแม่ไม่บอกพ่อย้ายโรงพยาบาลตรวจใหม่ ก็คือมันคือการอักเสบ อักเสบแล้วบวมปุ๊บ มันก็โชว์ในใบเอ็กซเรย์ มันคือตับอ่อนอักเสบ เกิดจากการพักผ่อนน้อย ดื่มแอลกอฮอล์เยอะ ทานของมันเยอะ เขาก็น็อกไปเลยค่ะ หม่ำเล่าต่อว่าไปถึงโรงพยาบาลปุ๊บจำใครไม่ได้เลย ลุกไม่ไหว เขาไม่ให้ทานอะไรเลย ทำได้แค่อมน้ำแข็ง พอเริ่มทานได้ก็ได้แต่อาหารรสอ่อน รสจัดทานไม่ได้เลย นอนใส่แพมเพิร์ส คือลุกไม่ได้ ผมเห็นทุกคนมองจากแววตา รู้เลยว่าทุกคนไม่กล้าบอก ผมคิดว่าผมเป็นมะเร็งตับระยะสุดท้าย บอกลูกเลยว่าพ่อมีอันนี้อยู่นะ อย่าทะเลาะกันนะ ฝากไว้หมดแล้ว สั่งเสียแจ้งมรดกไว้หมดแล้ว สั่งถึงขั้นพิธีงานศพว่าจัดยังไง เรื่องเกิดเมื่อ 5 ปีที่แล้ว พักฟื้น 20-30 วัน ผมก็เพิ่งรู้ว่าโรคแบบนี้ไม่ต้องใช้ยาใช้อะไร ปล่อยให้หายไป ให้ร่างกายเสถียรไปกับตัวมันเอง อมน้ำแข็งวันละก้อน